สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้อง1/7 การแสดงเรื่องหนูเริ่มแต้มขอเชิญรับชมได้เลยครับ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะร้าง ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
วันนี้วันจันทร์สวยงาม น้องๆ น้ น้องจะมาขอนิทาน เรื่อง หนูน้อยหมวกแดง ฉันเอ่ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอละคร ให้น้องข้าดู ขอยาย เลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง น้อยหมวกแดง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงน่ารักคนหนึ่ง เธอเป็นที่รักของใครต่อใครมากมาย ครั้งหนึ่งคุณยายของเธอบรรจงเย็บหมวกกำมะหยี่สีแดงสดให้กับเด็กน้อยน่ารักคนนั้นเพื่อเป็นของขวัญ เธอรักหมวกใบนั้นมากจนแทบไม่เคยถอดมันออกเลย ไม่ว่าจะไปไหนหรือทำอะไร เธอก็จะใส่หมวกกำมะหยี่สีแดงใบนั้นติดตัวเสมอ ภาพเด็กผู้หญิงตัวเล็กน่ารักสวมหมวกกำมะหยี่สีแดง กลายเป็นภาพชินตา จนใครต่อใครต่างพากันเรียกเด็กผู้หญิงน่ารักคนนั้นว่า หนูน้อยหมวกแดง
ฉันนั้นเป็นเด็กแก้มสีแดงแดง สีที่ชอบที่สุดก็คือสีแดง หมวกใบเก่งก็เป็นสีแดง ใครใครก็เรียกหนูน้อยหมวกแดง
ในเช้าวันหนึ่งซึ่งอากาศสดใส ที่บ้านของหนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงอยู่ไหนลูก
อยู่นี่ค่ะแม่อยู่หลังบ้าน
อ้าวไปทำอะไรตรงนั้นล่ะลูกแม่หาซะตั้งนาน
หนูกำลังรดน้ำดอกไม้ค่ะหนูอยากให้มันออกดอกเร็วๆจะได้เอาไปฝากคุณยาย
อีกไม่นานมันก็ออกดอกแล้วล่ะลูกรดน้ำมากไปเดี๋ยวมันจะตายนะคะ
อีกกี่วันล่ะคะแม่หนูอยากเอาไปฝากคุณยายเร็วๆคุณยายจะได้หายไวๆไงคะ
อีกสัก2-3 วันนะลูกแต่วันนี้แม่จะให้หนูเอาอย่างอื่นไปฝากคุณยายก่อน
เอาอะไรไปฝากเหรอคะ
มานี่สิจ๊ะนี่ไงขนมเค้กแล้วก็มีไวน์อีกขวดนึงบอกคุณยายว่าแม่คิดถึงนะ ที่สำคัญหนูจำได้ไหมเวลาหนูไปหาคุณยายต้องทำยังไง
จำได้ค่ะเดินระวังหกล้มแล้วก็อย่าทะเลถลาย
เก่งมากรีบไปรีบมานะจ๊ะ แม่พูดพร้อมกับยื่นตะกร้าใส่ของให้กับหนูน้อยหมวกแดงและขยับหมวกสีแดงสดให้กระชับก่อนจะเดินไปส่งหนูน้อยหมวกแดงที่หน้าบ้านแดดยามสายส่องกระทบหมวกกำมะหยี่สีแดงใบนั้นสว่างตัดกับสีเขียวของป่าจนลับตาไป
ลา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  ลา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  ลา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 
บ้านคุณยายนั้นอยู่ลึกเข้าไปในป่า ใช้เวลาเดินไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ถึง แต่ท่ามกลางสีเขียวของป่าในพุ่มไม้ใกล้ๆนั้น กลับปรากฏสายตาคู่หนึ่งกำลังมองมาที่หนูน้อยหมวกแดง
ติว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  ฉันเป็นหมาป่าที่ชอบไล่ล่า ชอบกินเด็กๆที่แก้มสีแดง อยู่กลางป่าที่แดดร้อนแรง หิวจนตาลายต้องหาของกิน เงียบเงียบ เงียบเงียบ
ใช่แล้ว มันเป็นสายตาของเจ้าหมาป่าที่แสนจะดุร้าย มันสะกดรอยตามเสียงเพลงของหนูน้อยหมวกแดงและแอบซุ่มมองมาสักพักใหญ่แล้ว ในที่สุดมันก็ตัดสินใจเดินออกมาจากหลังพุ่มไม้ ตรงเข้าไปหาหนูน้อยหมวกแดงอย่างใจเย็น
สวัสดีจ้ะหนูน้อยหมวกแดง
ด้วยความที่เป็นเด็ก หนูน้อยหมวกแดงจึงไม่รู้ว หมาป่านั้นเป็นสัตว์ที่ดุร้าย ก็เลยไม่ตกใจกลัว เธอตอบกลับไปอย่างเป็นมิตรว่า
สวัสดีค่ะคุณหมาป่า เช้านี้อากาศสดใสจังเลยนะคะ
นั่นสิ อากาศดีนะ แล้วนี่หนูจะไปไหนแต่เช้าล่ะจ๊ะเนี่ย
กำลังจะไปบ้านคุณยายค่ะ
แล้วนั่นถืออะไรมาจ๊ะ ที่เอาผ้าคลุมไว้นั่นน่ะ
อ๋อ ขนมเค้กค่ะ แล้วก็ไวน์อีกขวดนึง จะเอาไปฝากคุณยายค่ะ คุณยายไม่สบาย จะได้หายไวๆ
แม่ ช่างเป็นหลานที่น่ารักจริงๆเลย แล้วบ้านคุณยายอยู่ไหนล่ะจ๊ะเนี่ย
บ้านคุณยายอยู่ใกล้ต้นโอ๊กใหญ่ค่ะ เดินลึกเข้าไปในป่าอีกสักพักก็ถึงค่ะ
ด้วยความเจ้าเล่ห์และดุร้าย หมาป่านึกในใจว่า
เจ้าเด็กน้อยนี่ ท่าทางจะเนื้อนุ่มอร่อย น่ากินกว่ายายแก่หนังเหี่ยวนั่นแน่ๆแต่ก็เอาเถอะ ไหนๆแล้ว เราก็จะหลอกจับกินซะทั้งคู่เลยต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกันหน่อยละ
ว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็เริ่มออกอุบาย เพื่อจะได้จับทั้งหนูน้อยหมวกแดงและคุณยายกินซะทั้งคู่เลย
งั้นนี่ฉันเดินไปเป็นเพื่อนนะเผื่อจะมีสัตว์ร้ายโผล่ออกมาฉันจะได้ช่วยเธอไง
สัตว์ร้ายเป็นยังไงคะ
สัตว์ร้ายก็คือสัตว์ที่สามารถทำร้ายเราได้ไงล่ะจ๊ะนี่เธอไม่รู้จักสัตว์ร้ายเลยจ๊ะเนี่ย
สัตว์ที่สามารถทำร้ายเหรอ ทำร้ายยังไงคะ
ทำร้ายก็อย่างเช่น กัด ข่วน หรือกินเธอยังไงล่ะ
โอ้ มีสัตว์อย่างนั้นจริงๆเหรอคะ สัตว์ที่จะกินเราได้ มีสัตว์อะไรบ้างคะ
แม่ ก็อย่างเช่นหมาป่าเอ้ยไม่ใช่สิ หมาป่าใจดีจะตาย ต้องพวกเสือหมีอะไรพวกนั้นนะ แต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวฉันจะคอยปกป้องเธอเอง ไม่ต้องกลัวหรอก เราเดินต่อกันเถอะ
ได้ค่ะ อ่ะ คุณหมาป่ามาร้องเพลงกับหนูไหมคะ
ลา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 
ฉันนั้นเป็นเด็ก
แก้มสีแดงแดง
สีที่ชอบที่สุดก็คือ
คือสีแดง
หมวกไม่เก่งก็เป็น
สีแดงใคร
ใครก็เรียก
ใครก็เรียกหนูน้อยหมวกแดง
เดินไป ร้องเพลงกระท่อนกระแท่นไปสักพัก เจ้าหมาป่าก็เริ่มใช้อุบายกับหนูน้อยหมวกแดงทันที
หนูน้อยหมวกแดง ลองฟังเสียงนกร้องสิ นกร้องเพลงเพราะจังเลยเนาะ
ค่ะจริงด้วยค่ะ นกร้องเพลงเพราะจริงๆด้วย
ดูนั่นสิ ดอกไม้เต็มไปหมดเลย
โอ้เต็มทุ่งเลย มีตั้งหลายสีแน่
ฉันว่านะ หนูน้อยหมวกแดงไม่เห็นต้องรีบเลย หยุดแวะชมนกชมไม้ซะบ้าง ค่อยๆเดินไปไม่ต้องรีบ เดินไปเหมือนเดินไปโรงเรียน แล้วก็ชมธรรมชาติ สูดลมหายใจลึกๆ ไหนๆก็ได้เข้ามาในป่าสวยๆทั้งที
เหมือนจะได้ผล หนูน้อยหมวกแดงตาลุกวาว หันมองรอบตัวอย่างตื่นเต้นและเป็นสุข จนนึกขึ้นว่า
ดอกไม้สวยเยอะแยะเลย ถ้าได้เก็บไปฝากคุณยาย คุณยายต้องดีใจแน่ๆ เราไปเก็บดอกไม้ฝากคุณยายก่อนดีกว่า
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็วิ่งเข้าไปในดงดอกไม้นานาพันธุ์เพื่อเก็บดอกไม้ แต่ทุกครั้งที่เก็บมาได้ดอกหนึ่ง หนูน้อยหมวกแดงก็จะเห็นดอกที่สวยกว่าอยู่ห่างออกไป เธอก็จะตามไปเก็บ แล้วก็พบดอกที่สวยกว่าอยู่ห่างออกไปอีก จนเธอห่างจากเส้นทางไปบ้านคุณยาย ทีละน้อย ทีละน้อย โดยไม่รู้ตัว เจ้าหมาป่าเห็นดังนั้นก็ทิ้งหนูน้อยหมวกแดงไว้กลางดงดอกไม้ มันรีบวิ่งตรงไปที่บ้านคุณยายทันที ผ่านรั้วต้นเฮเซลมาถึงต้นโอ๊กใหญ่ เจ้าหมาป่าที่ดุร้ายก็หยุดยืนอยู่หน้าประตูบ้านคุณยาย
นั่นใครน่ะ หนูน้อยหมวกแดงค่ะคุณยาย หนูเอาขนมเค้กกับไวน์มาฝากคุณยายค่ะ คุณยายเปิดประตูหน่อยสิคะ
หนู เอื้อมมาปลดกลอนที่ประตูก็เข้ามาได้แล้วจ้า ยายไม่ค่อยสบาย ลุกไม่ไหว เจ้าหมาป่าใจร้าย เอื้อมมือไปปลดกลอนประตู มันเดินเข้าไปในบ้านคุณยายอย่างใจเย็น ก่อนที่จะหยุดที่เตียงนอนคุณยาย แล้วมันก็กินคุณยายเข้าไป
ฉันเป็นคุณยายที่หูไม่ดี สายตาก็ยาวต้องมองไกลๆ ถูกหมาป่าใจร้ายกินไป ตกไปอยู่ในท้องที่เหม็นที่สุด
จากนั้นเจ้าหมาป ป่าก็เอาชุดนอนของคุณยายมาใส่ เอาหมวกของคุณยายมาสวม มันปิดม่านหน้าต่างลง แล้วซุกตัวลงใต้ผ้าห่มบนเตียงของคุณยาย นอนรอหนูน้อยหมวกแดงอย่างสบายอารมณ์ หลังจากที่หนูน้อยหมวกแดงเก็บดอกไม้จนเต็มมือ ก็นึกถึงคุณยายขึ้นมา เธอไม่อยากจะเสียเวลานานเกินไป จึงรีบออกเดินทางไปที่บ้านคุณยายทันที แต่เมื่อมาถึงหนูน้อยหมวกแดงก็ต้องแปลกใจที่ประตูบ้านเปิดอยู่ เธอคิดในใจว่า
สงสัยคุณยายจะไม่มีแรงปิดประตู น่าสงสารจังเลย
แต่เพียงก้าวขาเข้าไปในบ้าน หนูน้อยหมวกแดงก็รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไป มีอะไรไม่ปกติ
ทำไมวันนี้บ้านคุณยายน่ากลัวจังเลย
เธอเลยตะโกนออกไป
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เงียบ ไม่มีเสียงตอบใดๆ หนูน้อยหมวกแดงค่อยๆเดินไปเปิดม่านหน้าต่าง พอแสงสว่างสาดเข้ามา ก็เห็นคุณยายนอนอยู่บนเตียง โดยมีหมวกคลุมหน้าอยู่ หนูน้อยรู้สึกว่าคุณยายดูแปลกไป
คุณยายคะ ทำไมหูคุณยายใหญ่จังเลยคะ
จะได้เอาไว้ฟังเสียงหนูพูดชัดๆไงจ๊ะ
แล้วทำไมตาคุณยายโตจังเลยคะ
จะได้เอาไว้มองหนูชัดๆไงล่ะ
แล้วทำไมมือคุณยายใหญ่อย่างนั้นล่ะคะ
จะได้จับหนูได้ถนัดถนัดไงจ๊ะ
เอ๊ะ แล้วทำไมปากคุณยายใหญ่จังเลยคะ
จะได้เอาไว้กินหนูเต็มๆคำไงล่ะ เมื่อพูดจบเจ้าหมาป่าก็กระโดดขึ้นจากเตียงของคุณยาย แล้วก็ลงมือกินหนูน้อยหมวกแดงอีกคนนึงจนอิ่มหมีพีมัน ด้วยความอิ่มมันจึงเอนตัวลงนอนบนเตียงคุณยายอีกครั้ง และหลับสนิทในไม่ช้า พร้อมกับส่งเสียงกรนดังสนั่นบ้าน เวลาผ่านไปพักใหญ่ ที่ใกล้ๆรั้วต้นเฮเซล ก็ปรากฏร่างของนายพรานคนหนึ่งเดินร้องเพลงมาอย่างสบายใจ
ก็ฉันนั้นเป็นนายพรานที่เก่งที่สุด ชอบดูแลคนปกป้องคุ้มภัย ได้ยินเสียงร้องให้ช่วยเมื่อไหร รีบวิ่งเร็วไปช่วยเหลือทุกอย่าง เอ๊ะ แปลกจริง วันนี้ทำไมคุณยายนอนหลับแต่วัน แถมยังกรนสนั่นอย่างนี้ ท่าทางจะไม่สบายแน่ๆต้องเข้าไปเยี่ยมซะหน่อยดีกว่า
ภาพที่เห็นทำเอานายพรานถึงกับตกใจ เพราะแทนที่จะเป็นคุณยาย กลับกลายเป็นเจ้าหมาป่าตัวร้าย มันนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง นายพรานค่อยๆเล็งปืนไปที่เจ้าหมาป่า แต่ก่อนที่นิ้วจะลั่นไก นายพรานก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า
เอ๋ หรือว่าเจ้าหมาป่ามันกินคุณยายเข้าไปนะ มันก็เลยมานอนอิ่มอยู่ตรงนี้ เอ๊ะถ้าอย่างนั้น เราอาจจะพอช่วยคุณยายได้นี่นา
คิดได้ดังนั้นนายพรานก็ลดปืนลง และหยิบกรรไกร คมกริบออกมาจากย่าม ค่อยๆตัดหนังของเจ้าหมาป่าให้เปิดออก ตัดออกไปได้ไม่เท่าไหร่ นายพรานก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง
นั่นมันอะไรแดงๆนั่นน่ะ นั่นมันหมวกนี่นะโอ้หมวกกำมะหยี่สีแดงอ๋อนี่มันหมวกของ
ก่อนที่นายพรานจะทันได้พูดอะไรออกไปอีก หนูน้อยหมวกแดงก็กระโดดออกมาจากท้องหมาป่า
โอ้ น่ากลัวจัง ในท้องหมาป่ามืดจังเลย มองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้หนูน้อยหมวกแดงอย่าเพิ่งร้องไห้ไปเลยนะเธอรีบออกไปรอข้างนอกบ้านก่อนไปคืนเอะอะเดี๋ยวหมาป่ามันจะตื่นขึ้นมาซะก่อน
คุณยาย
อ้าวนั่นคุณยายก็อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
นายพรานและหนูน้อยหมวกแดงช่วยกันประคองคุณยายออกมาจากท้องของหมาป่าอย่างทุลักทุเลและเงียบเสียงที่สุดเพื่อไม่ให้หมาป่าตื่น
ทุกคนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันกลับมา
นายพรานจะไปไหนคะ ถ้าหมาป่าตื่นมาจะทำยังไงอะ
เดี๋ยวฉันจะทำให้เจ้าหมาป่าไม่สามารถทำอันตรายใครได้อีกรอแป๊บนึงนะไม่ต้องกลัว
นายพรานหายออกไปได้ไม่นานก็กลับมาพร้อมกับหินก้อนใหญ่ จากนั้นนายพรานก็ค่อยๆเอาหินนั้นใส่ลงไปในท้องของเจ้าหมาป่าและก็เย็บหนังหมาป่ากลับคืนดังเดิม ในขณะที่นายพรานกำลังเย็บหนังหมาป่าจนเกือบจะเสร็จอยู่แล้ว
เฮ้ย ขอโทษทีนะ ยายไม่ค่อยสบายกลั้นไม่อยู่จริงๆทำอะไรกันเนี่ย
อ้ายหมาป่าตื่นแล้ว
ทั้งนายพรานคุณยายและหนูน้อยหมวกแดง ถอยกรูจนติดประตูนายพรานควานหาอาวุธใกล้มือแต่ก็หาไม่เจอมีแต่เข็มกับด้ายที่ติดมืออยู่
นี่เจ้านายพรานหน้าโง่ ยังคิดที่จะจับข้าอยู่อีกหรือเนี่ยคิดรู้ว่าข้าจะยอมให้จับง่ายๆแต่เอ๊ะนั่นมันหนูน้อยหมวกแดงกับคุณยายนี่นะก็ข้ากินเข้าไปแล้วนี่ออกมาเดินเพ่นพ่านอยู่ได้ยังไงก็เอาเถอะคราวนี้จะกินทั้งหมด3 คนเลยละกัน
นายพรานผลักประตูออกไปให้หนูน้อยหมวกแดงและคุณยายหนีไปก่อนส่วนเขายืนขวางประตูอยู่อย่างกล้าหาญแม้จะมีเพียงเข็มกับด้ายอยู่ในมือก็ตาม
<laughs> กำลังจะเป็นอาหารว่างของข้าอยู่แล้วยังจะมาอวดเก่งอยู่ได้เตรียมตัวให้ข้าอิ่มได้แล้ว
พูดจบเจ้าหมาป่าก็พุ่งกระโจนออกจากเตียงคุณยายหมายจะเข้าขย้ำนายพรานที่ประตูแต่ด้วยน้ำหนักหินก้อนใหญ่ในท้องทำให้เจ้าหมาป่าล้มกลิ้งลงบนพื้นและโดนหินก้อนนั้นทับจนขาดใจตาย ใจมากเลยนะนายพรานที่ช่วยพวกเราไว้
โอ้ไม่เป็นไรหรอกคุณยาย ต่อไปจะได้ไม่มีหมาป่ามาคอยทำร้ายใครอีก
วันหลังหนูจะไม่ทะเลทลายคนเดียวอีกแล้วค่ะ แล้วถ้าคุณแม่ห้ามไว้ หนูก็จะเชื่อฟังตลอดไปค่ะ
เอาละเอาละ เรามากินเค้กกันดีกว่า ยายกินคนเดียวไม่หมดหรอก ทั้งสามคนนั่งล้อมวงกินเค้ก แล้วก็พากันร้องเพลงอย่างมีความสุข
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ1/7ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะก็จบลงแล้ว แล้วก็อยากจะถามผู้ชม